สวัสดีครับวันนี้ช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะสาลิกานะครับ นกสาลิกานะครับ นี่นะครับ ขนาดสูง1 นิ้วนะครับผม ขนาดเล็กๆนะครับ สวยงามมากนะครับผม นี่เป็นงานลูกค้าสั่งทำนะครับผม นกสาลิกานะครับผม สูง1 นิ้วนะครับผม นี่นะครับผม มาดูรายละเอียดกันนะครับผม ท่านใดมีไม้อยู่อยากให้แกะนะครับ หรือจะแกะเป็นไม้ทางร้านก็ได้ครับ สนใจโทรมาที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID Line ก็ 0821378166 เพิ่มเพื่อนในเบอร์โทรในไลน์ได้เลยนะครับผม นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม เป็นงานแกะสลักนะครับผม จากไม้แก่นขนุนนะครับนี่นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไป ก่อนครับ สวัสดีครับ